วันนี้มีรถคุณยายเข้ามานะครับ คุณยายบอกว่าอาการเป็นอะไรนะ
รถวิ่งสะดุด
รถวิ่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ไป
วิ่งสะดุดปุ๊บปุ๊บปั๊บ
แล้วก็บิดไม่ไป
เร่งบ่ขึ้น
เร่งไม่ขึ้น สรุปก็คือ นี่ครับดูน้ำมันครับ ประมาณ2 ลิตร บอกว่า หลานหวังดีเติมให้บอกว่ามันกินน้ำมันเครื่อง ก็เติมจริงอะครับดูแล้ว นี่บ้วนออก กรองอากาศเนี่ย
เฮ้ยรถแห้งเขาเลยเปิ้ลจัง
บ้วนกรองอากาศเต็มเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนี้เติมน้ำมันเครื่องเข้าใหม่ไปนะช่าง เติมน้ำมันเครื่องใหม่
เอ้ยมึงไงกับมดแล้ว มึงได้ตังมาผมไปหาแค่ได้มึงมาไง เอาบอกไปไม่เนาะหาว่าไปไม่มันกล้าเลยหาว่าไปส่งยาไปเลยโอ้ตายตายตาย
ฝากแจ้งเตือนด้วยนะครับ เติมนะครับ มันต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เติม โอ้โหนี่ประมาณ2 ลิตรได้ ดูนี่เต็มเลย ไม่ใช่รถกินน้ำมันเครื่องเราจะเติมอย่างเดียวนะไม่ใช่
หลานใจดี
หลานใจดีบอก กินน้ำมันเครื่องได้เติมให้ซะ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับผม
30 บาท 40 บาท